สวัสดีครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ครับมาพ้อกันคือเก่าครับนี่ กับบ่าวเมืองศรี V สองครับพี่น้อง นี่ เริ่มเงยหน้าเขาต้นหมากคันจ่องตัวนี้
โอ้ต้นบักขะจ้อง
แมนแมนแมนมันกินได้ตัวนี้ อันนี้ก็กินได้ครับนี่ผลไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งครับนี่
กินได้ครับผลไม้ป่า ยามคอแห้งมาในป่าในดงนี่นะครับนี่ บ่าวเมืองศรีเขามาซูมให้เพิ่นเบิ่งแน่นี่
นี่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 เขาเขาห้องบักคันจ่อง
ใกล้ๆนี่นี่นี่ นี่นี่
มัน
ห่วยไปทางล่าง
กินได้กินได้ครับนี่กินได้กินได้
ยามเฮาไปป่าไปดงหิวน้ำสามารถกินผลไม้ตัวนี้แก้กระหายน้ำได้เลยครับเด้อ
กินได้
นี่แหละครับหน้างานครับ
เดี๋ยว มื้อนี้ก็ได้มาเลาะเบิ่งหน้างานนี่คือเก่าครับนี่เพราะว่า ช่วงนี้ฝนเล็งซุมื้อครับก็เลย ย่านดินมันล่มมันก็เลยต้องมาเบิ่งก่อนครับนี่
สงสัยสิเป็นแดดฝนบ่นี่
มื้อนี้ก็สงสัยอยู่ครับนี่ แดดร้อนแห้งครับพี่น้องนี่ ก็เลย สิพากันมาเบิ่งก่อนครับนี่กับพ่อใหญ่นายว่ามันสิออกงานได้บ่ครับนี่
ก็เลย คือสิได้เนาะ
แต่ว่าเบิ่ง จากสภาพแล้วก็น่าจะโอเคอยู่นะนี่ เพราะว่ามันก็บ่ได้ลมแห้งนะครับเพราะ
เพิ่นก็บ่ได้มาเมืองงานนะครับเพิ่นไปบอกไว้
เออแต่ว่าเพิ่นก็ไปบอกไว้ก็เลย ต้องมาเบิ่งก่อนครับมื้อนี้
ครับยันมีต้อมีหยังหลายนะ
ย่านแต่ดินมันล่มเพราะว่าโอ้ยฝนเร่งซุมื้อเลยครับช่วงนี้ ฝนเร่งซุมื้อเลยครับ ก็เลย
เพิ่นให้ทั้งไทยเพิ่นให้แบบว่า ทั้งไทยให้ทั้งยกล่องเลยยกล่องมันนี่พ่อ
โอ้ เมากันเลยเนาะ
แม่น
เทิงไถเทิงยกล่อง
คันคันมาไทยซื้อแล้วว่ายันบ่คุ้มแล้วว่า
เออแมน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  ยกล่องไว้เลยว่าซั่นครับพี่น้อง
ล่องเลย มันดูหน้างานว่าก่อน
ต้องมาเบิ่งก่อนครับว่ามัน ต้องเห็นภาพจริงมันมันจังสิรู้จักเนาะ
นี่ล่ะดงเห็ดเขามาหาเห็ดกันนี่
อือ
เขาหาเห็ดแบบว่าเห็ดแบบ เห็ดแบบเขาเอาไปกินกันนะ
นี่ล่ะดงเห็ดครับพี่น้องเอ้ย
ที่จริงดงนี่มันจะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะ แต่ว่าโดยความว่าซุมื้อนี้เพิ่นให้สามารถไถไอ สามารถแบบว่าจังว่าถากถางป่าได้ นี่บ่าวมุงสีเขามามึงมึง
ไปให้เพียพ่อเฮ็ด เออพี่น้องเอ้ยดง
ก็เลยว่าโอ้
ดงยางคักเลยนะครับพี่น้องนี่
ดงอีหลีครับตัวนี้
ปาด
หลังจากมันก็อยู่ใกล้ๆกับหน้างานเท่านั้นล่ะแต่ว่า
แม่นครับอยู่ติดกันเลยครับนี่มีต้นมะแง้วตัวนี้ โอ้ย
มันเป็นป่าแต่ก่อนเป็นป่าเขตสงวนนะ
อื
เดี๋ยวนี้เพิ่นให้ทางทางแบบว่าให้เฮ็ด
ม
ได้
นี่ล่ะเพิ่นห้องดงเห็ดครับอยู่ติดกับหน้างาน ผมเลยครับนี่เพราะว่ามื้ออื่นนี่ก็สิได้เอารถมาไถนี่ล่ะครับนี่ป่ามันเพราะว่าเพิ่นได้เก็บมันออกไปแล้วครับนี่
มึงที่ละป่า
เพิ่นเทิงไห้เทิง เทิงไถนำแล้วก็ยกล่องนำครับนี่ ก็เลยมาก็เลยมาเบิ่งก่อนย่าน มันล่มครับ ก็เลยมาตรวจตรวจสอบเบิ่งก่อนเพื่อความแน่ใจ
ต้นมะกวักนี้
โอ
ใหญ่อ้ยู่ด้วยดี
บรรยากาศดีหลายครับพี่น้องเอ้ย ย่างเข้ามาร่มเย็นสบายเลยครับนี่ เป็นป่าไม้ทึบเลยครับนี่
โอ้แต่มันเป็นบักโม่งเลยบ่แม่นบักกวัก นี่ต้นบักกวักมันเป็นแนวนี้
หมากลำม่วงตัวนั้น
ผลไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งนี่ เขาเรียกหมากกวัก
โอ้
ต้นมันจะเหมือนมังคุด บกล้าเขาเลิกเนาะ
แม่น
หุ่นข้างในปลาของแท้เนี่ย
อย่าหลงครับบ่ไปดอก มันป่ามันทึบ
ไปเอาไปสิไปมึงหนางานเขาต่อ
ไปติล่ะ ไป
เดี๋ยว เผื่อเมียเหลือม
ย่างเข้าไปไกลบ่ได้ครับเพราะว่าเราบ่ค่อยชินปานใด ก็ เข้ามาก็ได้แค่เล็กน้อยครับนี่
ขนาดเล็กน้อยยังเสียวขาเลยครับนี่
<laughs> นี่แหละจะว่าปะรองเท้าบูทบ่ได้
โอ้ยไม่งงตัวนี้
เอ้ยของแท้แล้วครับนี่ นี่แหละครับหน้างานเพิ่นก็อยู่ประมาณนี้แหละครับนี่เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นได้ถอนมันออกไปแล้วครับนี่ ก็เลย สิเอา รถมาไถครับนี่ไถแล้วก็ไถแล้วปุ๊บก็สิยกร่องทันทีเลยครับนี่ ยกร่องไว้ก็สิปลูกมันต่อเลยครับนี่
มีบ่ต้นมันเราแถวไอ้ทำพันธุ์
โอ้ยสงสัย
ฮ่าฮ่า
แม่นเด้นี่
ข้างๆนี่ก็เป็นปลามันเขาเนาะ
ข้างๆนี่ก็เป็นป่ามันครับน่าจะเป็นมันปีเนาะตัวนี้เนาะ
อันนี้น่าจะเป็นมันสองปีแล้วล่ะ
แต่ว่า โอ้อย่าอย่าว่าปีหนึ่งเลยว่าที
โอ้ยแข็งตอนรถฟอร์ดไถเปิดหน้าดินดีๆ
โอ
โอ้้ยเนาะ
เฮ็ด อีหยังคือเป็นใบคือเป็นกูดๆกรีดๆเด้อนี่
มันเป็นโรค
โอ้
นี่มึงดินบ่ลมเลยยะ
บ่แตกบ่หยังเลยเนาะ
ดินบ่แตกเกือบเลยนี่ แสดงว่าหัวมันนี่สิบ่ค่อยมีดอก
บ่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 ได้ผลบ่ได้ผล
บ่ได้บ่ได้
เบิ่งล่ะ
จังซี่ ดีอยู่ที่ยังเป็นพันแปดหนึ่ง ก็ยังพอสิได้น้ำหนักได้ตันอยู่ โอ้
เออ แนวเจ้าของเพิ่นก็บ่ได้มานำเนาะก็น่าสิแม่นอยู่ดอกเนาะคือสิหม้องนี้ล่ะผมว่า
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่าเจ้าของเพิ่นได้สั่งไว้ซื่อๆครับแต่ว่าเพิ่น บ่ได้มาเบิ่งนำนะครับก็เลยบ่มั่นใจปานใด
ช่วงหน้าแล้งนี่มันคือสิบ่เป็นตามึงเนาะ
บ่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 
มันกูดเบิด
แม่น ขนาดบ่แม่นหน้าแล้งก็ยังอันนี้เบิดเนาะ
ดินดีดีให้นี่ ยางอ่อนยุบยุบยุบขนาด
เอ้ย มื้อนั้นมาไถอยู่นี่ติล่ะครับพี่น้องเอ้ยทั้งฟ้าทั้งฝนครับเรียนปะพ่อใหญ่ใบเลย
แล้วบ่ให้เหมาถมบ่นี่
โอ้ นี่ มันเป็นเองคือว่า คือจัง
เพิ่นเพิ่นให้รถขุดเด้เพิ่นสิเอาน้ำเฮ็ดสวนแต่ก่อน
อ๋อที่แรก
พอดีมันมันเป็นดินพังดินสไลด์ลงนะ
อืม
เพิ่นบ่ให้เหมาถมบ่นี่
ห่วย อันถมนี่ก็ห่วยสวยงามเลยแหล้วครับพี่น้องเอ้ยนี่
<laughs> นี่เอาขวยนี่ถมลงไปเลย
แม่น
แล้วก็จะได้พื้นที่เพิ่มได้นี่
เออ เอาขวยมันนี่แหละลงไปเลยนี่
แม่น
ที่ถมเลยเลยครับนี่
จัด นี่คือสิบ่ล่มหรอกเนาะ
น่าสิ บ่ล่มดอกผมว่าน่าสิได้อยู่
แม่น
นี่แหละครับปัญหามันก็เลยได้มาเบิ่งก่อนทุกเที่ยวเลยครับเดี๋ยวนี้เพราะว่าฝนเร่งครับช่วงนี้ถ้าบ่ไปเบิ่งหน้างานก่อนนี่บ่ได้เด้อครับนี่ เพราะว่ามันโอ้ยฝนตกซุมื้อครับช่วงนี้ ก็เลยได้ไปเบิ่งก่อนว่ามันเป็นตาไถได้บ่เป็นตาดันได้บ่นะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดว่ามันล่มก็โอ้ยมันเอาขึ้นยากอยู่เดี๋ยวงานเข้ามันสิยาก
ปลา
เดี๋ยวงานเข้านี่ยากเลยครับพี่น้องเอ้ย
งานเขานี่ว่า เมื่อย
มันแฮ่งบ่ได้คือรถน้อยเด้คันถ้ารถใหญ่มันล่มนี่
สายปลาเนาะ
บรรยากาศดีอยู่ครับเสียดายแต่ว่ามันร้อนครับมื้อนี้
ห่อนห่อนฝนดีที่
ผมละว่าแดดฝนนะคักเลยนี่ นี่ล่ะให้เพิ่นก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับนี่ติดแบบ ป่าทึบเลยครับนี่ ป่ากับป่าเห็ดครับพี่น้อง ป่าดงใหญ่น้ำสำนี่นี่
นี่ก็เป็นอันนี้ โอ้ยนก นี่ก็เป็นทางเนาะ มากับตีทางพอดีเลย
แม่นครับมาก็ติดทางพอดีเลยครับพี่น้องเอ้ย
มากระแลนมานี่เลี้ยวปั๊บโดด
อืม ถนนก็
โอ้ย นึกว่าห้างมีมดีใจเบิด
โอ้
ห้างหมด
นึกว่าแต่ห้างมิมว่าซั่นครับห้างหมด เห็นแต่ห้างนกเขาแล้วครับนี่
ห้างเขาดีข้างใน
มากับครูใจเพิ่นครับนี่โอ้จอดถ่ายอยู่ทางเลยเห็นบ่นี่ ของแท้เลยครับนี่
ของแท้ ไปย่างไป
ของแท้น่าจะรวย
ย่างไปมึงไกลๆนี่ให้บอลเฮาไถเหมือนนั่นน่ะ
บ่เป็นตาล่มดอกหม้องนี้ก็ได้ของเฮาไถมันเนาะ
แต่ว่า บ่บ่ลมบ่ลมน่าจะบ่ลม
เพราะว่าเบิ่งเบิ่งลักเบิ่งลักษณะแล้วบ่ล่ม
แม่น
เพราะว่ามันเป็นหน้าโคกนะมันมันมันบ่แม่นว่า หน้าห้วยหน้าฮ่องนะ นี่แหละครับบ่มั่นใจก็เลยมาเบิ่ง ถ้ามาสายนี่ก็ได้สองงานครับนี่ สิมาไถหว่านข้าวให้เพิ่นนำครับนี่ ไถหว่านข้าวนำแล้วก็สิมาไถหม้องสวนมันครับ
นี่นะ เดี๋ยว
เป็นไร่
มันมื้อนั้นหนีปลาพ่อใหญ่ใบไว้นั่น ง่างจักแล้วบ่บุ
จัก
นี่ได้กองเขาเพิ่นนั่น นี่
อันนี้เพิ่นย่างเข้าไปง่ายบ่
ง่ายง่ายง่าย เดี๋ยวเจ้าย่างเขาไปนี่ก่อนเดี๋ยวก่อนรถไปจอดโฮมก่อน
เจ้าของเพิ่นได้มาบ่เนาะ
มามามา
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องพ่อใหญ่ใบแล้วไถมันครับพาไปเบิ่งผลงานเจ้าของครับ ว่าผลงานว่าผลงานออกมาดีบ่นะเพราะว่า ฟ้าตกฝนล่มครับมื้อนั้นก็เลยแล่นปะพ่อใหญ่ใบครับ เดี๋ยวถามพ่อใหญ่นายก่อน โอ้บรรยากาศก็ดีครับพี่น้องเอ้ย เนี่ยมันมาอยู่ในดงในป่าเนาะบรรยากาศร่มรื่นครับ อีสานบ้านเฮาครับ โอ้ต้นนี้ก็ต้นบักเมาได้ครับนี่ ต้นบักเมาต้นบักค้อมมีเบิดคุอย่างครับ
ไปย่างลงไปเลย ย่างลงทุ่งให้นั่นเลย โอ้สวนเกษตรเพิ่น
ห่วย มันคือหกแต่มันแม่นบ่ล่ะ
โอ้ เขาเป็นรถตัดใหม่สิ
มันแม่นบ่ล่ะฮือนี่ นี่บ่
แม่นแม่นย่างตรงไป ตรงไปเลย
ไปย่างก่อนเจ้า
โอ้ เจอแฟนคลับเขาไปเลย ให้เพื่อนเขาอยู่นี่
เดี๋ยวสิพามาเบิ่งผลงานครับนี่ ที่ว่าพ่อใหญ่ใบเพิ่นไถไปแล้วล่ะแต่ว่าสิมาติดตามเบิ่งครับพี่น้อง
กำลังตัดไว้หนึ่งที ยังวะยัง ยัง ยังเว้ย ยัง
เราบ่ได้มามั้งมัน
นอนเว้นวะ มานอนเว้นอยู่โอ้ พอยังแบ่งเฮ็ดดีตัวล่ะ นี่สวนเกษตรของเพื่อน
นี่ครับเอ้ยพ่อใหญ่ใบแล้วมาจัดให้มันเข้าท่าอยู่ครับนี่
อันนี้เป็นสวนเกษตรของเพื่อนผมครับ
เกษตรเกษตร มีเบิดคุอย่างครับนี่
โอ้ยพ่อใหญ่ใบมาไถมัน แล้วแต่บ่แล้ว
นี่ครับที่ว่าแล่นปะพ่อใหญ่ใบมานะครับนี่ ก็เลยมาเบิ่งผลงานของเจ้าของครับนี่ ผลงานว่าแล้วบ่นะครับ อู้ยพี่น้องเอ้ยบักพริกอย่างงามเลยว่ะ
แข้งมะเขือผักแพรวมัน
มีเบิดคู่อย่างครับพี่น้องเอ้ย ต้นมะขามโพดก็มี
หดมือได้นี่บ่มีเครื่อง
ขุดเองนะครับพี่น้องเนี่ยบ่ได้ใส่เครื่องใส่หยังเลยเด้นี่ อื้อ
ข่อยสิไปลมข่อยสิดมผักแพรวมันก่อน
ผักแพรวก็มีครับพี่น้อง
โอ้ยบ่าวมึงสิหอม โอ้ยดังใหญ่ๆข่อยซะมาหอมแท้
ผักแพรวก็มีน้ำสางก็มีครับพี่น้องเมืองที่ล่ะ
อื้อสร้างโบราณนะครับนี่ขุดเอ้งนะครับนี่
โอ ย สางโบราณครับพี่น้อง
โอ้ ยพุ่นน่ะ มันคือเลิกคักแต่ละวะ มันละขุดเป็นสี่เหลี่ยมนี่เนาะ
นี่ อือขุดเองว่าซะ
มึงบ่กล้วยเพิ่นน่ะ
อันนี้ก็สิเป็นต้นกล้วยครับนี่
อันนี้ก็เป็นพริกพริกพริกอัน มึงผักแพรวเพิ่นจ้ะ
อู้ผักแพรวงามแฮงครับพี่น้องเอ้ย
ไหนยะผักแพรวยะ โอ้ยรักของหมอไปปลูกโอ้ของหมอไปปลูกก่อน <laughs> นี่
มื้อนี้เจ้าของเพิ่นบ่ได้มาเนาะถ้าปกติ
พริก เพื่อนบ่มาเลยมื้อนี้ปกติปกติสิมาเนาะ
ถ้าปกติต้องมาซุมื้อแล้วครับ ไปไสน้อเพิ่นนี่เนาะ
โอ้พ่อใหญ่ใบกระไทยดีปานนี้ตัวนี้มามึง อันนี้บักพริกกะเลียงเพิ่นก็งามเด้อครับนี่ ไอ้บักพริกหยังก็พริกขี้หนูบ่เออน่าจะแม่นพริกขี้หนู
อุ้ย พริกก็มี
โอ้ย ไอ้ตูหมอเนาะ
ปาด
มันเกิดซับซ้อนแท้หมอนี่
ผักอีตูก็มีครับ นี่ล่ะมื้อนั้นพ่อใหญ่ใบแล้วไถนี่แหละครับมื้อนั้น ฟ้าแตกฝนล่มมาโอ้ยแล่นหนีปะแล้วเลยครับนี่ ก็เลย
อู้ลมดีสุดล่ะกูแห้ง
ก็เลยได้เข้ามาเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับว่า เป็นไดเนาะพ่อใหญ่ใบเราเฮ็ดแล้วบ่เนาะ ย่านเจ้าของเพิ่นบ่พอใจนะครับก็เลย ได้เลาะมาเบิ่งใหม่ครับถ้าบ่พอใจก็บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวมาไถให้ใหม่ก็ได้ครับ
แย่งานทำไมเลย
ครับคือว่าคือว่ามาแก้งานให้ใหม่เลยครับนี่ บ่ให้เจ้าของนาผิดหวังก็แล้วกันนะ
ถือว่าใส่ได้เนาะ
ก็ถือว่าโอโอเคครับ ถือว่าผ่านอยู่ดอกงามอยู่ เนียนดีทุกอย่าง
ออกเพิ่นปั่นให้เพิ่นตัวนั้นเพิ่นเพิ่นออกพุ่นนั่น
ฝี
ทาอยู่
ฝีมือพ่อใหญ่ใบครับนี่ละมื้ออื่นนี่ก็สิว่าสิมาไถนี่ละครับนี่
คาดว่าคือจะได้ยกหลองมันพร้อมกันเลยเด้อ
มอง เทิงมาไถวานเขาเทิงมายุกล่องมันครับมื้ออื่นนี่ เพราะว่ามันอยู่สายเดียวกันนะครับ
โอ้ยหมอคือมันแต่หมอบักจกประคุดปั่นให้เพิ่นตัวนี้
โอ้ นี่แหละครับผลงานพ่อใหญ่ใบที่ว่า โอ้เพิ่นกำลังปาดเมื่อวานนี่บ่นี่
หมอนี่หมอคนมันหมอคนเก่งใจคน
โอ
เพื่อ้นผมคนนี้ผมเพิ่นสิเป็นคนนิสัยดีเนี่ย เป็นคนหูจักเก่งใจมึงเอาบักจกมาขุดปั่นให้เพิ่นเดาได้นี่
โอ้
โอ้ ห่วงไง
นี่แหละครับ หน้างานเฮามื้ออื่นนี่ต้องพ้อกันอย่างนี้ล่ะครับนี่
ครับ
มาเบิ่งแล้วรู้สึกว่าดินสิบ่ล่มครับนี่ บ่ล่มดอก
ผ่านผ่าน ตกอีกก็ว่าเป็นหยังเนาะ
ตกอีกก็บ่น่าสิมีปัญหา
แม่น
เพราะว่ามันหน้าโคกหน้าโน่นอยู่แล้ว
ปีนี้ย่างยังว่ามีลมเลยนะครับ กูปีนี้ย่างเพิ่นว่าบ่มีลมเลยแต่ของหน้าเพิ่น อืม ยังเป็นห้อยเลยเลยน่ะ สัมผัสได้ครับถอดรองเท้า ถ่ายจากหัวดินดีเด้อครับเด้อถอดรองเท้ายางมึงเด้อครับเด้อ
อืม
สิได้หัวดินดี มีชัยเป็นกว่าครึ่ง ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ยมาไถเที่ยวแรกหญ้าหลายครับพี่น้องเอ้ยอยู่นี่ หญ้าหนาหญ้าหลายแฮงครับนี่ จน
เจ้าของเราว่าคือไทยได้
จนว่าพ่อใหญ่ใบว่าสิไถได้บ่น้อเราว่า
อืม
ก็เลยว่า บ่ใช่ปัญหาครับสำหรับฟอร์ดเฮาว่าซั่น เผาเดียวก็สร้างครับแต่ว่าสี่สูบครับ
แต่ว่าคนสองเผ่าเนาะ
แต่ว่าคนบัดสองเผาคนครับบัดนี้ครับ เราสุดยอดแฮงเลยพ่อใหญ่ใบนี่
ต้องใส่กระปุกสามกระสอบนี่
เบิด
ลมดีเนาะ
ขี่ไถเนียนอย่างคักเลยนี่
ลมดีดียางเลยว่ะ
เออ
ยางจะเป็นห้อยอ่ะ
ขี่ไถเนียนไปเลยครับนี่
พอดีเจ้าของเรามาพอดีพุ่น นะ ของเรามาพอดีแล้วเมื่อวานเขาแล้วนั่น
เพิ่นมาวานเข้าทาง
เมื่อวานแล้ววันเบา มารอมึงเนาะก็จะมันสิเลนบ่เลนพอดีเลย โอ้ย
นี่แหละครับภาพรวมก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับถือว่าบ่เละครับ มื้ออื่นได้พ้อกันแท้แล้วเฮามื้ออื่นครับนี่ ได้พ้อกันกับผู้ใบแล้วล่ะมื้ออื่นนี่ สิได้ เบิ่งพ่อใหญ่ใบคือเก่าแล้วครับนี่
งามพ่อ ห้อง
โอ้เถียงนากับเถียงนาธรรมชาติครับพี่น้องเอ้ย หาเบิ่งยากแล้วครับนี่ ผู้ใดคิดฮอดบ้านก็เบิ่งคลิปบ่าวเมืองศรี v สองเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ล่ะ สิเป็นภาพแบบเก่าๆครับนี่แบบสมัยแต่พ่อแต่แม่เฮาบ่ได้ครับนี่ เถียงนาที่มันหาเบิ่งยากต่อครับนี่ เอาถ้าไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ครับ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับจากช่องบ่าวเมืองศรี v สองครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็บ่าวเมืองศรี v สองขออนุญาตจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม